ผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Liquid Death เพราะซีเคพูดมาหลายรอบแล้ว ถ้าคุณเข้ามาในเว็บไซต์ของ Liquid Death นะครับเขาเขียนชัดเจนมากว่า "Our competition is not other brands in the category. It's other things that you see on your social media feed. That's our competition." เขาบอกว่าคู่แข่งของเราไม่ใช่สินค้าน้ำแบรนด์อื่น แต่คือสิ่งที่คุณเห็นในโซเชียลมีเดียพวกนั้นแหละคือคู่แข่งของเรา เพราะว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่คือว่าเขาพยายาม capture attention ของเรา ลองเข้าไปใน IG ที่ของเขาครับ เราจะเห็นว่าคอนเทนต์ที่เขาทำไม่เคยโชว์สินค้าของเขาสวยงามเลย แต่เขาพยายามทำคอนเทนต์ที่เอาความสำคัญของคนดูเป็นใหญ่ ว่าคนดูคอนเทนต์ของเขาต้องรู้สึกบันเทิง มีความรู้ เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องเอาประสบการณ์ของคนดูเป็นใหญ่ครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองอยากที่จะขายอะไร So attention เป็น king ครับ เพราะว่าถ้าคุณสามารถ capture attention ของคนได้ สินค้าของคุณจะเป็นแบรนด์ที่สำคัญมากๆครับ และถ้าคุณก็เป็นสินค้าที่มีคู่แข่งหลากหลายมากสิ่งที่คุณควรโฟกัสคือว่าทำไงถึงสามารถทำคอนเทนต์ที่ capture attention ได้มากที่สุด และถ้าคุณอยากทำวิดีโอเหมือนกับ Liquid Death อย่าลืมนะครับตัดต่อ producer creative fast freelance สามารถช่วยคุณได้ครับ